สวัสดีครับ ผมชื่อเซฟ นายณัฐกิจชัยพันธ์ ชื่อเล่นชื่อเซฟครับ ชื่อในเกมชื่อ Jochwep ครับ ตอนนี้ผมอายุ สิบเก้าจะยี่สิบครับ ก็คือเข้ามาได้เพราะว่าเล่นกดไปกด rank ไปเจอพวกพี่ปู่ชิวครับ พวก daytrade ครับ แล้วก็ลงคนละเมืองครับ แต่ว่าผมเห็น kill feed เขาครับ ก็เลยขับรถไล่ยิงครับ พยายามจะไปไล่ฆ่าเลย เพราะว่าคุยกับเพื่อนว่าไล่ฆ่าพวกพี่ปู่ดีกว่า ขับไล่ แล้วขับไปขับมาไปเจอตามไปเจออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ยิงพี่ปู่ แล้วเขาคิดอ่ะคิดว่าพวกผม snipe แต่ว่าผมไม่ได้ snipe แล้วพี่ปู่ก็ด่านิดนึงครับ ด่าเปิดไมค์ด่านิดนึงครับ เพราะว่าผมไปเปิดไมค์เกียนครับว่าแบบสวัสดีครับพี่ปู่อะไรเงี้ยครับ เขาคงได้ยินไม่ชัดครับ เขาก็คิดว่าด่าครับ แล้วก็ผมก็เลยทักไปขอโทษเขาครับ แล้วก็ แล้วก็วันต่อต่อมาก็เหมือนเดิมครับ ก็กดไปเจออีกครั้งเหมือนเดิมครับ หลายๆวัน ก็ช่วงนั้นก็เจอบ่อยอยู่ เพราะว่าแรงค์มันพอๆกันอะแรงค์เท่าๆกันอะกดไปเจอบ่อย เขาก็เลยทักมาชวน เพราะว่ามันมีรายการ Academy มา แล้วเขากำลังหาคนอยู่พอดี เขาก็เลยลองชวนมา ผลงานก็เหมือนแบบทุกคนต่างก็มารวมกันนะ ก็เลยแบบตามตามตาม
ล่วงไปแล้วหนึ่งแซมมาร์กน็อกไป
จะบอกไงเนี่ย
และเซลซี่เป็นน็อกวางเอซี่
ก็ตามเนื้อผ้าแหละพี่ก็แบบเก็บทรงนิดนึงอ่ะ เก็บทรงไม่อยู่อ่ะ เก็บทรงไม่อยู่แบบ ต่างคนต่างมาเจอกันเพิ่งมารู้จักกันนะ
ไปหมดแล้วครับจากแชมป์ตินโยนะครับรวมไปถึง
มันก็ผลแต่ผลงานก็ออกมาดีอยู่นะเกินคาดอยู่เพราะว่ามัน
ยูเคเข้ามายัดใส่ในโกดังเข้ามาคมกว่าครับเป็นด้านของซัมเมอร์ของโจเซฟที่ดรอป
ก็จบแบบกลางๆตารางอ่ะ ไม่ได้แย่มาก แบบโดนจับมาแบบมารวมกันเองอ่ะ แบบไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ก็หลังจากจบรายการ Academy ก็คุยกันว่าจะทำทีมต่อ เพราะว่ามันก็ออกมาโอเค แล้วทุกคนก็โอเคด้วยครับ ก็เลยไปลงห้องซ้อมบ้าง ไปสมัครรายการคัดรายการต่างๆบ้าง หลายรายการเลย ก็ซ้อมก็แข่งมาเรื่อยๆครับ มีรายการหนึ่งที่รู้สึกภูมิใจที่สุด
ท่านสโมก
ก็คือ
ทางด้านซ้ายเห็นหัว
รายการ Rising Star ที่
กดสเปรย์ไปเหมือนกันตรงนี้ได้มาด้วยครับเป็นแซปเดตและอีกฝั่งครับบักกะลิกครับงานจากธนา
พาน้องๆเข้าไปแข่งในรอบ final ได้ครับ แต่ว่าพอเข้าไปในรอบ final ปุ๊บก็เหมือนแบบหลายๆอย่างไม่เป็นใจ มีปัญหาในทีมนิดหน่อยก็เลยแบบผลงานก็เลยออกมาแย่นิดหน่อยครับ แต่ก็พยายามปรับตัวให้ดีที่สุดครับในตอนนั้น แต่ก็ยังภูมิใจเหมือนเดิม
และตรงนี้ซ้ายพีออกมาสู้เหมือนกันแต่ว่าเป็นฮันเซลหันมาสู่
ก็คือที่มาเข้า daytrade ชุดหลักได้ก็เพราะว่าผมก็นั่งเล่นเกมอยู่ของผมนี่แหละครับ ปกติ และพี่ปู่ก็ทักมาชวนบอกว่าจะให้ผมขึ้นไปเป็นสำรองครับ เพื่อไปเสริมในรายการต่างๆครับ ที่เขากำลังขาดคนที่ห้าอยู่
ขับรถออกมา โดน Jochwep เอส
ก็
แอลอาร์คูณหกติดหัวติดหัวตรงนี้ยิงตกรถมาแล้วเรียบร้อยหายหมดฮะ
งงๆอยู่ครับอยู่ๆพี่ปู่ก็ทักมาครับเพราะว่ากำลังนั่งเล่นเกมอยู่ พี่ปู่ก็ทักมาชวนเลยครับ
โอ้โห
ก็รู้สึกดีใจอยู่ครับที่อยู่ๆก็ได้ขึ้นชุดหลักครับ อยู่ๆก็ได้เป็นแบบส่วนหนึ่งของ daytrade ครับ ในชุดจริงครับ ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรครับ แค่รู้สึกแบบว่า เอาเป็นแบบว่าดีใจแล้วกันครับ ที่แบบประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ที่ได้ไปแข่งระดับโลก ที่ได้มีแบบส่วนร่วมในการแข่งขันระดับโลกครับ กับพวกพี่ปู่ครับ ก็คิดว่าถ้าได้เล่นกับชุดหลักจริง ๆ ก็คงจะออกมา น่าจะออกมาได้ได้ดีครับ เพราะว่าก็เล่นก็สื่อสารกันก็โอเคอยู่ครับ น่าจะออกมาดีครับ ก็ฝากถึงแฟนๆ daytrade ทุกคนนะครับ ก็ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งเข้ามาไม่ได้มีผลงานอะไรให้ชื่นชมนะครับ แต่ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ ถ้าได้ลงแข่งครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ